เรียก ขานชื่อนะครับหน่วยงานราชการนะครับ องค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่นำพวงมา
จังหวัดชุมพรจัดกิจกรรมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันปิยมหาราช วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า ในส่วนของจังหวัดชุมพรได้จัดพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า บริเวณสนามหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรโดยมีนายพินิจเจริญพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดและประชาชน ร่วมถวายพวงมาลาบริเวณลานอนุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพสิรินทราบรมราชินี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สืบสันตติวงศ์ เป็นพระองค์ที่ห้า แห่งราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา รวมเวลาที่เสด็จอยู่ในสิริราชสมบัติได้ สี่สิบสอง ปี พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะกษัตราธิราชที่ทรงคุณธรรม ทรงพระปรีชาสามารถ ทั้งได้สละความสุขส่วนพระองค์ ประกอบพระราชกรณียกิจใหญ่น้อย เพื่อทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้ทันสมัยทัดเทียมอารยประเทศเฉกเช่นทุกวันนี้
พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ประกอบด้วยคุณูปการอันใหญ่หลวง ต่อปวงอาณาประชาราษฎร์และผืนแผ่นดินไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระปรีชาญาณ เป็นรากฐานที่อำนวยประโยชน์ยิ่งต่อการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เข้าทันนานาอารยประเทศทั้งด้านการปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน การศึกษา การสาธารณสุข ตลอดจนสาธารณูปการต่างๆเป็นอเนกประการ พระราชกรณียกิจทั้งหลายล้วนก่อให้เกิดความบริบูรณ์พูนสุขแก่แผ่นดินไทย และด้วยพระราชวิโส บายอันสุขุมกว้างไกล ยังผลให้ประเทศไทยรักษาความเป็นเอกราชมาได้ตราบทุกวันนี้ ด้วยความสำนึกตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ปวงพสกนิกรน้อมใจถวายพระราชมัญญาว่า พระปิยมหาราชอันมีความหมายว่า มหาราชผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชน และทางราชการได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกๆปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จสู่มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กระทั่งถึงปัจจุบัน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เป็นวาระบรรจบครบ ร้อยหนึ่ง ปี แห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพุทธเจ้าและปวงสงฆ์นิกรจังหวัดชุมพร ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระราชทานแก่เหล่าประชาชนชาวไทย หากพระองค์เสด็จดำรง